นี่มันไม่มีกระถางดอก
เขาบอกว่าต้นใหญ่บอกไปจะแตกออกมา
นี่มาอยู่กับแม่
ไปโลด มันบ่มีหม่องหดน้ำ ไป
เนี่ย
ถึงแล้ว มันกระโปงเอาไปนี่ละต้นกระโปง
เอายกมาไปเลยบอก
เออ
เขาบอกไป
นั่นแล้วเห็นพากันหิวเทื่อละถุงเทื่อสองเอารถมาใส่เอาละก็แล้ว
เฮ้ผมตัวเขาเจ้าจะได้มาหิว
โหเนาะ
พาบอกไปหิว
เอาขึ้นรถเทื่อเดียวละก็แล้วเห็นคนหิวผู้นั้นผู้นี้เทื่อละถุงละสอง
เอานั่งไพ่นั่งไพ่
ไปนั่งจ้า
โอ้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 
ยังมาดิ
เจ็ด
พากันลงว่ะ
นะคะ
เป็นหยังบาดนี้
พี่รอบอยากขึ้น
โอ้ยนั่งดีๆเด้อ
ซ้ำนั่นก็เอา
ไปไว้ไหนกันคนไปไหนเนาะ
อ้อมไปให้ได้ช็อต
ยกกไม่พุ่นละมองพุ่นละมองอยู่น้ำกันพุ่นละ
นี่นะคะ
มองใกล้ๆเพิ่นว่าป้าแตนบอกว่าอยู่มองใกล้ๆพุ่นละ โอ้ยนางที่ขึ้นง่วงเลย
ปวดหัวหัวอยู่ปวด
โอ้เกี่ยวกับขา
<laughs> ต้นไม้ก็มาถึงแล้วนะคะ
สรุปแล้วก็เอารถแอดชิดนะคะขนนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะ
ต้นไม้นะคะ
เอาลงไปนะคะ เพราะว่าฝนจะหมดแล้วนะคะ ก็เลยเราก็จะเอามาไว้ที่ใกล้ๆน้ำนะคะ เห็นป้าบอกนะคะ ว่าให้เอามาใกล้ๆน้ำนะคะเนาะ
วางไหนก็วางเลยตรงริมน้ำ
เนี่ยว่าไปริมน้ำนี่แหม่
ไป
นี่ละกระถอยเขาบ้านนี่ก็ว่างไว้ริมน้ำนี่ละ
ป่าบอก มอไซค์ไปหาหยัง
เจ้ากระยกมาแล้ว
<laughs> ไปไปไปช่วยกันช่วยกัน
ผู้ใดยกมาแล้ว
ยายสมอนยายสมอน
ช่วยกันยกยกยกลงไปนะคะ นี่ค่ะ พี่รอนพี่ลาวัน
เอายกมายกว่างกล้องว่างกล้อง
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
มาป้าบอกตรงไหนก็ได้ไว้ริมน้ำอ่ะ
ก็นี่เด็กก็ขับรถมาดีๆ
เออริมน้ำนั่นแหละไว้เลย
เอาไปริมน้ำครับไปริมน้ำพี่
เอาไว้
เดี๋ยวเวลาไหนมันจะได้รดน้ำต้นไม้ได้นะบ้างไว้ริมน้ำนะ
สอนมันว่าให้อ้อมต้นไม้ไว้
เอาว่างไว้ริมน้ำผมก็ได้ดอก เวลาหดอ่ะ อันเสือตัวนั้นคือ ลบไปลบมาเสือตัวนั้นน่ะ น่ะ ตัวถุงตัวผมเบิดแล้วตัวนั้นปิดไป
เอ็ด
สวยสวย
เสร็จแล้วนะคะ FC เรียบร้อยแล้วโอ้โห เจ้าไป นี่นะคะ ช่วยกันนะคะขนต้นไม้มาจากตรงโน้นนะคะ ตรงที่นะคะ ลานปู่จำลองนะคะ มาไว้ที่นี่นะคะ มาขนไว้เพื่อที่จะ ดูอยู่ใกล้ๆน้ำนะคะ อยู่ใกล้ๆน้ำมันจะได้นะคะรดน้ำได้สบายเพราะว่า ตอนนี้น้ำจะหมดแล้วนะคะ
ไหนชนเงินชนทอง
สวยนะคะ
อันไหน อันนี้ อันตัวไหนตัวที่เป็นลูกๆเหรอ
อันแรกอะกระถางแรก
กระถางแรกไหนที่เป็นนั่นน่ะใบเล็กๆนั่นเหรอ
ทางแรก เหมือนหมากอะไรที่เรากินได้เนาะ
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรที่ต้นหมากๆอัน
มันเป็นหมาก
ต้นหญ้าหรือข้าว
นี้นะ เนี่ยต้นอะไรเนี่ย
ไม่รู้นะ
เนาะเหมือนหมากโพหมาก
ต้นอะไร
อันนั้นเขาเรียกอะไรมันมีเม็ดแล้วอ่ะ
อะไร
นี่เหรอ
มันไม่หมากแล้วนะ
ไม่รู้ว่าหมากอะไร
มันกินได้ไหม
กินลองดูกินลองดู
กินสิ กินสิ
ลองดูไหม
กินลองดู
กินเลยแม่สมอนอายุก็เยอะแล้ว
<laughs> ลองชิมดู
ก็ไม่ก็อายุเยอะแล้วไม่ต้องห่วงหรอก
มันอาจจะงึกงึกงักงักก็ได้เด้
ไม่ต้องห่วงมันอาจกินแล้วอาจจะเป็นสาวพันปีก็ได้นะ
ก็นั่นแหละฉันถึงบอกว่าไม่ต้องห่วงไง
ก็กินลองดู ชิมลองดูชิมลองดู
เออมันก็อยู่ไม่รอดแล้ว ก็น่าจะกิน ได้แล้วเนาะ
น่าจะกินได้นะ
ขนาดข่อยเมา
เออ
ถ้ากินเสร็จแล้วสาวขึ้นภายใน5 นาทีสงสัยต้นนี้หมดในพริบตา
<laughs> ยายสมอนบ่มาเมื่อคืนนี่ข่อยเมาหอยแครงเห็นบ่ข่อยเฮ็ดหยัง เจ้าเห็นบ่
เป็นอย่าง
ตู้ข่อยเฮ็ดหยังข่อยเมาหอยแครงเมาปลาหมึกเมื่อคืนนี่น่ะ
เป็นอย่างนี้จัง
ทำไมมันเยอะเหรอ
ข่อยก็ลำเบิดคืนนั่นตัว
ไฟสมุนน้ำเนาะไฟไป
โอ้ยไทยบ้านนอกเปิดเพลงแล้วก็พากันงึกงึกงักงักอยู่หั่นแล้ว เขาว่าเขาเป็นหยังข่อยเมาหอยแครง
เมา
โอ้ย
โอ้เมาหอยแครงกินถึงขนาดเราเมาหอยแครงเลยเหรอ
ใช่ก็มันเยอะ
ว่ายนายจะลองดู
มันเยอะเลยเหรอ
ไม่มีใครมากินด้วยไง
โอ
ไม่ถ้ากินเสร็จแล้ว
ทั้งห้มึกทั้งปลาทั้งหอยแครง
ถ้ากินเสร็จแล้วสวยในภาย5 นาที
โอ้โหไอ้ลอง
ยายว่าสงสัยแบบว่า
เอาให้ยายลองก่อน
หมดในพริบตา
เหรอ
น่าจะแย่งกันแบบในพริบตา
<laughs> โอ้ยอยากให้ยายลองจังเลยเนาะ
เอายายลองเลยนะคะ
ลองจะได้เป็นสาวพันปี
สาวพันปีนะคะ
ไม่อยาก
เอาฝากกดไลค์
เป็นสาวพันปีหรือจะเป็นสาวอยู่ในข้างล่างก็ไม่รู้
<laughs>
นะคะ
ก็น่าจะเป็นสาวพันปีเนาะ
คลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้ก็เนาะเราก็สนุกสนานนะคะเอามาจากตรงโน้นเนาะต้นไม้นะคะที่อยู่ในนะคะ ที่ ตรงโน้นแหละ ที่ศาลานะคะ องค์ปู่จำลองนะคะ แล้วน้ำมันไม่มีนะคะ น้ำมันจะหมดแล้วนะคะ ก็เลยพากันเอามาไว้ที่ร่มๆที่ใกล้ๆน้ำนี่นะคะ จะได้รดน้ำง่ายนะคะ เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันแค่แป๊บ <laughs> เพราะว่ารถแอดชิดเนาะไปเอารถมานะคะ ก็เลยเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถแล้วก็มาลงที่นี่นะคะ ก็ แค่นะคะ ง่ายๆนะ ไม่ถึง10 นาทีเนาะเอามาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้
สวยมากเลย
ก็สวยงามนะคะ ถ้าได้รดน้ำเนาะมันก็ต้องสวยนะคะ เพราะว่ามีสี มีใบ
ตรงนี้อยู่ใกล้น้ำป้าบอกว่าเลยให้เอามาไว้ตรงนี้
ใช่สวย
มันจะได้ รดน้ำง่ายๆหน่อย จะได้ไม่ต้องรดน้ำไกลนะเพราะอยู่ไกลสระนะคะทุกคน ก็เป็นต้นไม้มงคลนะคะ ที่มีชื่อเรียกแตกต่างกันไป แต่ว่าน้องพรรู้จักแต่ต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะเนาะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ เราก็รู้จักกันนะ เห็นน้องพรบอกว่าช้อนเงินช้อนทองนะคะ แต่เราก็ไม่รู้นะคะพอมาถึงเรียบร้อยแล้วสวยจริงๆนะคะเนาะเป็นสีสันแปลกตา หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ มาใกล้น้ำแล้วนี่ค่ะ จะเป็นสระน้ำนะคะ อยู่ใกล้ๆสระนี่แหละค่ะเนาะ สวยงามจริงๆนะคะ นี่นะคะ ใบนี่ก็ สีสันเนาะ โอ้โห ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะ นี่ก็เป็นหมากๆนะคะ ที่จะให้ยายกิน แต่ไม่รู้ว่าเป็นหมากอะไรมันเป็นดอก เป็นหมากนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ